จำเราได้หรือเปล่า เราเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่ง ที่หน้าวังหลวงแต่ว่า
ไม่รู้จักชื่อ
วันนั้นน่ะเราเป็นขอทาน ขวัญชนกน่ะอาจจะจำเราไม่ได้เพราะว่าวันนี้น่ะเราไม่ใช่ขอทานแล้วแต่เราจะให้ในผงแนะนำตัวให้รู้จักนะในผงไม่ได้แนะนำตัวเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ใช่ลูกนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เวลาสักครู่
ขอเวลาสักนิดหนึ่งครับ
อ่ะน้องเต่าศรรามรับ
ขอบคุณพี่หนุ่ม
เอาน้องเนททางด้านนี้เลย
รางวัล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่จานะคะขอบคุณค่ะ
เอาน้องเต่าไม่รับรางวัลว่าไง
ยัง
เฮ้ย
เต๋าพี่เต๋า
ขอบคุณพี่
เออ
ขอบคุณพี่หนูนะครับพี่สาว
เอาทางด้านนี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่จ๋านะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่พึ่งนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณแม่มดนะคะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่าวันนั้นน่ะ เราเป็นขอทานวันนี้เราไม่ใช่ขอทานแล้วเดี๋ยวเราจะให้
ขอบคุณครับ
นายผงแนะนำตัวให้รู้จักว่าเราเป็นใคร
คนนี้เขาไม่ใช่ขอทานแล้วคนนี้ก็คือ
เขาเป็น เขาเป็นใครคะ
องค์เทพประธานแห่งเสนาภูมินคร
เฮ้ย
ท่านประธาน
เป็นพระคุมัน
ถ้าอย่างนั้น
กูมัน
อ๋อ
มัน
ก็เป็นพระคู่มั่นนะสิใช่ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นพระคู่มั่น
ใช่แล้วเราเป็น
องค์หญิงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอะไร
องค์หญิง องค์หญิงลืมไปหรือเปล่า
ลืมอะไรเหรอพี่
เราจะเชื่อได้ยังไงเล่าว่าเขาอะเป็นคู่หมั้นของหญิงอะ
แล้วพี่จะหญิงทำยังไง
อ้าวก็ตอนแรกเจอกันเขายังโกหกเราเลยเขาเป็นขอทานแล้วจู่ๆเขามาบอกว่าเป็นเจ้า ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วองค์หญิงเอาอย่างนี้ดีกว่าเราลองใจดีกว่าไหม
ลองใจยังไง
อ้าวแล้วก็โกหกกลับมั่งสิว่าเราเนี่ยชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวนธรรมดานี่แหละ
จะอย่างนั้นเหรอพี่
เอานะลองใจดูว่าเขาจะรักจริงเปล่า
เออเออเออ
อืม
เออขอโทษด้วยนะคะฉันว่าแต่ถ้าคนผิดแล้ว
ใช่
ฉันเนี่ยไม่ใช่องค์หญิงขวัญชนกหรอกนะคือว่าฉันมีชื่อว่านกฉันเป็นคนเฝ้าสวนที่นี่อะจ้ะ
จ้ะ
ขวัญชนก ไม่ใช่ขวัญชนกแต่ว่ามีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวน
ฉันไม่ชื่อว่านก
ในผมดูขวัญชนกเขาเล่นตลกสิ
ล้อเล่น
อยู่ดีๆก็บอกว่าตัวเองไม่ใช่ขวัญชนกทำไมเล่าขวัญชนกอย่าโกหกเราเลยเราจำได้ก็แหวนวงนี้น่ะ เป็นแหวนที่สำคัญมากๆเป็นแหวนมั่นของเราทั้งสองคน
ใช่
ขวัญชนกน่ะเป็นคนให้เรากับมือเลยเราจะจำผิดคนได้ยังไงเล่า ก็เธอนั่นแหละขวัญชนกพระคู่มั่นของเราเทพประธาน เราตามดูขวัญชนกอยู่ตลอดเวลาเลย
นี่ฉันว่าคุณเนี่ย ผิดแล้วนะ ฉันไม่ใช่หญิงขวัญชนก
อืม
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมีชื่อนกฉันเฝ้าสวนอยู่ที่นี่จริง
เออ
ขวัญชนก
พูดไม่รู้เรื่องไง
เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันเนี่ยต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่เพราะว่าตั้งใจที่จะมาแต่งงานกับเธอเลยนะขวัญชนก แต่ระหว่างกลางทางน่ะ มีโจรมาดักฆ่าเธอรู้หรือเปล่าชีวิตของเราเทพประธานต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆแต่ว่าวันนี้น่ะเราคิดว่ามันถึงเวลาที่เราจะต้องแสดงตัว เพื่อที่จะได้แต่งงานกันและตอนนี้เธอก็โดนลงโทษอยู่ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอาเดชอุดมกันเถอะเธอจะได้อภัยโทษสักทีหนึ่งนะไป
เอ๊ะนี่
ไปด้วยกัน
คุณพูดอะไรเนี่ย
เอ้ย อ่ะ
ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยมีชื่อว่าน้องจริงๆใช่
อืมชื่อนก
หญิง
อืม
ใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไปเลย อย่าให้เขาโกรธสิ
ทำไม
อย่าให้เขาถ้าเกิดเขาโกรธเนี่ยพื้นเวทีไม่พอขบนะ
เฮ้ยนั่นคนหรือเปล่าจ๊ะ
ตัดไม่เหลือเลย
อืม
ขวัญชนก ฉันจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้ายนะฉันไม่รู้นะว่าตอนนี้เนี่ยเธอมีคนรักอยู่แล้วหรือเปล่า
มา
เธอถึงไม่ยอมรับว่าตัวเธอน่ะคือขวัญชนก
ไปกันใหญ่แล้ว
พระคู่มั่นของเราเทพประธาน ฉันจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้ายว่าเธอใช่ขวัญชนกหรือเปล่าถ้าใช่ก็บอกใช่ถ้าไม่ใช่ ก็บอกว่าไม่ใช่
ฉันก็จะบอกเธอเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน ว่าฉัน มีชื่อว่านกเป็นคนเฝ้าสวนอยู่ที่นี่
ก็ไม่ใช่สองก็ไม่ใช่
นี่ ตกใจ
มึงลำทำไม
จะเอาอย่างไร กันแน่ นี่น้องมาเปลี่ยนผันแปร ใจเธอ ไม่แน่เลยนะ
ใจเย็น
เมื่อก่อนยังบอกว่า รักยังบอกรู้จัก ว่าพี่แต่มาพบกัน
ใจเย็นก่อนนะ
วันนี้ของแม่คนนี้แปรผัน
ขอโทษ
แล้วถอดธรรมรง ไว้ตรงหน้า สัญญาที่ว่าเลิกกัน
เฮ้ย
เลิกกัน
ไม่เลิกสิทำยังไงเนี่ย
ทำยังไงอะตามไปง้อเลยไหมคะ
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
ไปเลยไปเลย
ในผม
พระเจ้าค่ะ
ในผมเราคิดดูชีวิตของฉันเทพประธาน
เป็นยังไง
ทำไมต้องเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้ด้วย
นั่นน่ะสิ
พี่นี่นะ
อยู่ที่แผ่นดินเสนาภูมิพี่ชายก็กลั่นแกล้ง
อ้าว
ถูกในประเทศถูกโจรไล่ฆ่าไล่ฟัน
ถูก
จนต้องหนีร้อนมาพึ่งเย็นข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่เพื่อที่จะมาแต่งงานกับพระคู่มั่นขวัญชนก
เอา
วันแรกเราปลอมตัวเป็นขอทาน เจอกันครั้งแรกใจดีมากเลยขวัญชนก
เป็นยังไง
ขนาดแหวนมั่นน่ะสำคัญขนาดไหน ก็ยังให้ขอทานได้
ใช่
เราอุตส่าห์คืนแล้วบอกว่าให้เก็บไว้เถอะก็ไม่ยอมมีการพูดเลยนะไม่เป็นไรหรอกใจขอทานเก็บไว้เลยจ้ะ
เอาเสียงเสียงเป็นไรเสียง
จะเผื่อสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันที
เสียงเป็น
ก็เสียขวัญชนกไง
โอ้แล้วทำฟันเหมือนฝันชนกด้วย
เผื่อไม่เห็นภาพ
เห็นแล้ว
แล้วพอมาเจอกันวันนี้
เออ
เราอุตส่าห์เห็นอกเห็นใจเห็นไหมเขาเดือดร้อนเพราะเราเพราะแหวนมั่นอยู่ที่เราแล้ว เราก็เลยมาแสดงตัวว่าเราคือเทพประธานเป็นพระคู่มั่น แต่นี่อะไรบอกว่าตัวเองไม่ได้ชื่อว่าขวัญชนกชื่อนกเป็นคนเฝ้าสวนคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้มันเสียเวลาหรือเปล่านี่นะมันเป็นใจฉันไง
โห
มันเป็นใจของฉันถ้าหากว่ามันเป็นใจแกใจแกใจแกเนี่ยมันจะช้ำไหม
ทุบขนาดนี้ไม่ช้ำนะ สแตกไปแล้วคนเนี้ย
มาด้วยกันถ้าหากว่าเราโกรธในผมก็ต้องโกรธถ้าหากว่าเราโมโหในผมก็ต้องโมโหด้วย ดีโมโหอย่างนี้เลย
เหยียบตีนน่ะ ได้กัดมาก
เอาไงดีอะ
ไม่คุยด้วยแล้ว
องค์หญิง
เป็นอะไรอ่ะ
ง้อเลย
ใครทำ
ง้อลักษณะเนี้ยต้องง้อแล้วง้อลูกเดียว รูปร่างเนี้ยง้อได้
จริงเหรอ
ง้อง้อง่ายจะตายเนี่ย
แน่ใจนะ
ผู้ชาย ปากแข็งตูดอ่อน
เฮ้ย
ใจอ่อน
เออใจอ่อน
ไม่ใช่
ง้อง้อง้อ
แน่ใจนะว่าง้อได้
นิดนึงนะโชว์โชว์ความง้อของเราไป
แล้วง้อยากซะด้วย
อืมอาจจะใจอ่อนก็ได้ ลองง้อ
นี่ เธอ เทพ เป็นอะไรอะปวดอะไรเหรอนี่นวดให้ไหม
พูดอะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไรอะไรพูดอะไรพูดภาษาอะไรเนี่ย
เออคือว่า จะมาบอกไงว่านี่แหละ มีชื่อว่า ขวัญชนก เป็นพระคู่มั่นของเทพประธานไง
ง้อง้อ
นะ
ถาม
อะไรนะนะอะไร
นี่ ฟังนะ
นี่อะไรมีนี่นี่มีนี่ก็ไปใช้สิ
ไม่ใช่นี่สิไม่ใช่นั้น
นี่
นี่นี่นี่อยู่ได้
ถาม
คือว่ารู้
จับมือจับ
อุ๊ย
มืออะไร
องค์หญิงถามเขา
สาวไปแจ้ไปจับมือชาย
วันเกิดวันเกิดอยากได้อะไรขอเอาเลย
ไม่ให้
อ้าว
ขอก็ให้ไม่ได้หรอก
เฮ้ย มันงอนแหน ไม่ คือว่า
ไม่อะไรไม่อะไร
จะ
ไม่ก็ทอดใหม่สิ
ไม่ คือจะมาง้อไงรู้นะว่าโกรธอยู่นะจะโกรธอะไรนักหนาก็แค่แกล้งเล่นเฉยๆอ่ะดีกันนะ
ทำไม เออ
นะดีกัน โอ้ย นี่อุตส่าห์มาง้อดีแล้วนะ ว่ายังไงจะดีด้วยหรือเปล่า
คุยกับใครอ่ะ
ก็คุยกับนี่ไงคุยกับใครเหรอฮะ ว่ายังไง
อยู่ทำหน้าจริงจัง
เออ
เออ เออเออเอออะไร
ได้เรื่องไหมเนี่ย
ถ้าไม่หายก็เชิญงอนต่อไปได้เลย ไป
โอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้วเลย
ไม่ง้อแล้วไม่ง้อเลย
อ้าว ได้เรื่องไหมองค์หญิงได้เรื่องไหมอ้าวเฮ้ยอะไรทำไมงอนนานอะไรขนาดนั้น
หมดอารมณ์ ไม่ ไปเลยพี่
เออคนมาง้อก็ไม่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวหม่อมฉันลองง้อมั่งไอ้นี่ท่าทางจะงอนแล้วน่าดูเลย เธอ
อะไร
ตัวเอง
คุยอะไร
คุยกับตัวเองไงล่ะ
คุยกับตัวเองแล้วมาคุยกูทำส้นตีนอะไรล่ะ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออแฟนกันน่ะแฟนกันน่ะ
แฟนนะไม่
เตงเตง
มีตีละนาดเนี่ย เต็งเต็งบ้า
ก็คนรักไงตัวเองเตงเตงไง
ไม่ต้องมึงมีอะไรมึงพูดมาเลยดีกว่า
ดีกันนะ
มึงไม่ต้องมาขอร้องเลย
นะ
ไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี
เฮ้ย ไม่ได้มีเวลาว่างเยอะแยะ
ขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษขอโทษ
ขอโทษนะ
ไม่ต้อง
ขอโทษ
ไม่ต้อง
ขอโทษ ขอโทษอย่าโกรธฉันเลยเมื่อก่อนที่เคยทำบุญร่วมกัน แล้วมารักเรามารักกันหนอ
เออ
เรามารักเรามารักกันหนอ
ว่า เออ
ต่อนี้ไม่จะมารักใครหรอก
เฮ้ย
ได้นะได้นะ
เฮ้ย
ได้นะได้นะ ตรวจหายตรวจยาง หายตรวจยาง
มีโยกนะมีโยกนะเห็นอยู่นะ
เกือบจะดีแล้วเกือบจะดีแล้วอีกคนนี้เขาเรียกว่าโยกแบบมีเอ้ง้อแบบมีศิลปะ
นี่
มีอีกไหมเดี๋ยวกูทำจังหวะให้
เฮ้ย แค่นี้ต้อง หายโกรธแล้ว เยอะ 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 เยอะเยอะเยอะ
ฮะ
เยอะแป๊บอ่ะ
เธออ้าว
ปวดเยอะ
โถลูกมันเยี่ยวมันปวดเยี่ยว
ถึงว่าฮิปฮอป
เออ
ทำผมเลย
ไม่ไม่หายโกรธเหรอพี่
ไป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 
อุตส่าห์ แต่งตัวฮิปปี้
เดี๋ยวไปเถอะมึงจะแต่งตัวหีโป้งหีปิ๊บเลย ฮิปปี้ฮิปปี้
เล็บยู่เล็บยู่ไง
ไม่ต้องไปไหน
โอ๊ย
ดีไม่คุยไม่คุย
แอคจังเลย แอคจริงๆอะโธ่คนเขาง้อเนี่ยไม่ จริงๆนะสดิดสดิ้งโอ้ยที่มันหล่อตายอะหล่อจริงๆนะพ่อคุณเอ้ยพ่อคุณลุนช่อง พ่อคุณพ่อคุณหนุนหนังพ่อกะละมังต้นรั่ว โอ้โหคิดว่าแฟนคลับมีเยอะแยะนะว่างั้นตามไปทุกที่หล่อจริงๆมึงแอคเขาตีนอะไร
มึงชอบกูอ่ะ
เฮ้ยกูชมศรรามเขา
อ้าว แล้วกูยืดไปแล้ว
ใส่คอมแบทในนี่ด้วย
เขาแบบไหน
ฮะ บ้านน้ำท่วมเข้าพี่ ฮะ
แล้วบูท
รองเท้าบูท ไอ้เขาแปะเนี่ยรองเท้าบูท
พอนึกไม่ออกก็เงียบ
เออ
มันไม่ มันไม่ยอมดีด้วยอ่ะ
ก็ใช่น่ะสิไปเถอะพี่ไม่ต้องไปสนใจหรอก
ปล่อยเถอะ นั่นสิไม่ต้องไปง้อไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกผู้ชายผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกก็แม่เนาะนี่
รู้
เดี๋ยวหาใหม่ซะเลยนี่องค์หญิงไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหม่อมฉันเนี่ยนี่เลยออกไปกลางถนนเลยเดี๋ยวยืนแก้ผ้าเลยพวักนู่นเออแป๊บเดียวมากันนี่คลึกเลย
ผู้ชายใช่ไหม
หมา
มาทำอะไรล่ะ
ไล่กวด
อืมนี่แหละไล่กัน นี่ไปเถอะพี่ ไม่ต้องสนใจหรอกนะผู้ชายแบบเนี้ย
เออ
ไปแล้วนะไม่มาสนใจด้วย
ไปด้วย
หักง้อเหรอ
ไม่เงอะเว้ย
ไปหนึ่งสองสามไป เจ็บ
พระองค์ท่านไปแล้ว
ก็ไปแล้วอ่ะ
ไม่อยู่ให้ง้อด้วย
ก็
ไม่ไม่อยู่ง้อต่อด้วยเฮ้ยพระองค์
สนใจ ก็ปล่อยแล้วไปสิไม่เข้าใจเลยทำไมไม่ยอมรับตัวเองขวัญชนก
แต่ว่ามันน่าคิดนะพระองค์ท่าน
น่าคิดอะไร
ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่แต่งงานกับเขาเราก็ไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะ
ไม่เป็นไรไม่ขึ้นคลองได้ก็ไม่ต้องขึ้น
เอ้าไม่ได้สิมันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อของพระองค์ท่านนะ
แล้วจะให้ทำยังไงพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็ ตามไปง้อเขาดีกว่า
จะตามไม่ทันแล้วก็ไปตั้งนานแล้ว
ก็หม่อมฉันคิดว่าเราไปง้อเถอะจะตีหนึ่งซะแล้ว เอาให้มันจบจบไปซะ
ก็บอกว่าขวัญชนกก็ก็จบไปนานแล้ว อ่าไปก็ไปจะทันไหมเนี่ย
จะมา
ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
โอ้โห อีนี่ แต่งตัวหน้ายื่นกล้วยให้กิน
เหมือนกระต่ายเหรอ
คนไม่ใช่ลิง
ไปคนคนงอนอยู่ฝั่งนู้นเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันงอนจริงๆนะเนี่ย
อารมณ์มัน
ตูดมันอะ งอนเลยไปพูดจาน่ารักน่ารักคิดขุกอานนท์นี่ ไม่ต้องทำ
งอน แอคดีนะงอนเลย
โย่
ไม่ต้องโย
โอ้
พูดก่อนพูดเอาใจเขา
หญิงต้องพูดไหม
หืม
หญิงต้องพูดไหม
อาจจะ
ไม่เอา
นี่
จ้า อย่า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 
นี่ดีกันขวัญชนก ดีกัน
ไม่ดีอะไรไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
เออ
<laughs> ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
อืม
โอ้
ทำไมต้องเสียงดังด้วยเล่าดีกันเร็ว
เป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว
อืม
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
เป็นคนเสียงดังอยู่แล้ว
ไม่ได้ผลเนี่ย
ไม่ได้ผลใช่ไหมร้องเพลงเลย
ร้องเพลงเลย
ร้องเพลงจีนเลย
เพลงจีนมันได้ผลเหรอ
เนี่ยลองเดี๋ยวก็ฉันทำให้ดูก่อน
ร้องยังไงนะทำให้ดูหน่อย
รักตั้งแต่วันนี้เราคือลีกันที่เธอแม่รู้ หากน้องไม่คืนลีตัวของพี่จะไม่ลงลูปูลูปูให้ปูในตาย
อีสา
มันจะคิดหลวงมังกร
เออ
เก็บหนวดดีๆ
โอ้โหหลายเส้นเชียว มัวหนวดหนวด
ร้องดัง แบบนั้นเลยนะ
แบบเนี้ย
รักตั้งแต่วังลีเราขึ้นลีกันจะเถิดแม่รู้
โห
หากน้องไม่คืนลีตัวของพี่จะไม่ลงลูก
โอ้โหนี่ขนาดเล็กแล้วนะ
โอ้โห
เล็กแล้วยังเข้านี่เลย
แรงดีจัง
ไอ้รู้อะไรอ่ะ
ไอ้นี่ อันนี้ลูคิว
ขอช่วย น้องไม่คืนนี้ตัวของพี่จะไม่ลงลูกปูลูกปูให้ปูเนียบตาย
ปัญญาอ่อน
อืม
ไม่เห็นได้ผล
อะไรกัน ร้องเพลงก่อนเร็วพูดจาดีๆก่อนเร็วทำไมอยากคืนเลยด้วยมันเรื่องมากันจริงๆมึงมานี่มึงมานี่
เข้ามา
มึงอะตัวหาเรื่องกูเองเมื่อกี้นี่มึงบอกให้องค์หญิงแกล้งจำไม่ได้กูรู้กูเห็นเพราะว่ามึงนิสัยไม่ดีไงต่อไปนี้มึงกูไม่ต้องมาเจอมาเจอกันมึงกับกูเราสองคนเย็นกันไป
โอ้
ใจเย็นๆ
ไอ้ยา
ไอ้หยาหรอก
โอ้ ไอ้เหี้ย
ว่าเฮีย
แหมแล้วพูดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ
ทำไม
หาว่าอ้วนเป็นตัวมีปัญหาตัวมาหายเหรอ
เมื่อกูแยกกัน
โอ้ยพูดอย่างนี้พูดไม่รู้เรื่องนั่นก็ได้ถ้ามึงกับกูน่ะจะแยกกันมึงก็แยกกันกันมาเลย
โอ้ได้เลยมึงแยกถี่มากใช่ไหม กูไม่อยู่กับมึงก็ได้กูกับมึงแยกกัน มองทางกับกระโดดมองทางกับอีนี่เราสองคนแยกกันแล้วแล้วพอองค์ทางล่ะจะแยกไหม
เออ
ได้
เย็ดไม่เป็น
ว้าย
อ๋อ เมื่อกูแยกไปเลย เอางี้ไปแยกกับมันเลย
ไปแยกกัน
ไปแยกกับมันเลยแยกไป
ไม่ต้องอยู่เลย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวต้องแต่งงานกันเพราะว่า
นี่จะแย่ได้ไง
อืม
เป็นพระคู่มั่นกันขวัญชนก
นี่จะดีไหมเนี่ย
ต้องถามขวัญชนกต่างหาก
กูไม่ดีกับมึงดิ
พี่
ดีเขา
ดีแล้ว
แหวนมั่นให้ดีนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาขวัญชนกไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอาเดชอุดมพระเจ้าอาเดชอุดมจะได้เข้าใจสักทีว่าแหวนมั่นน่ะมันอยู่ที่เราแค่ประทาน
เนี่ย องค์หญิงกับผมฉันไปก่อนนะ
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
ฉัน รักเธอ
กราบขอบคุณนะครับ
ไม่ให้ใครต่อ แค่ เธอเท่านั้น พอเชื่อฉันหนอ ทุกวันคืนไม่คืนคม
คนปากหวานฉันกลัวไม่นานก็เมืองสวรรค์ลง เชื่อคำของฉันชม ถ้าความรักลง ฉันคง ได้ เชื่อใจ พี่นะ สัญญา จ๊ะ ไม่มีรักใหม่
รัก ตลอดไป
อย่าเปลี่ยนใจ
รักไป ตลอดกาล
สัญญา
สัญญา ก็ได้ ว่าใจ จะคงมั่น พี่ ไม่หลอกน้องแล้วกัน
คอยมานานเพิ่งเจอคนถูกใจ
จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
จริง ย้ำสิ ยิ้มไหม
จริงหรือเปล่า เชื่อ ใจ พี่นะ
สัญญาสิจ๊ะ ไม่มีรักใหม่
รัก ตลอดไป
อย่าเปลี่ยนใจ
รักไป ตลอดกาล
สัญญาด้วยใจ
สัญญา ก็ได้ ว่าใจ จะคงมั่น พี่ไม่หลอกน้องแล้วกัน
คอยมานานเพิ่งเจอ คนถูกใจ
สนุกกันต่อไปครับพี่น้องเฮ้ย พร้อมด้วยศิลปินมาหญิงในทีมงาน เฮ้ย โอ้ ย เฮ้ย
ที่มัน อ่อน สามารถท่องคาถาลง จะเป่าให้ดังให้หมดกำลัง
เชื่อเราสอนเรา ไม่เอาอย่าง พูดด้วยพูดแบบนี้ได้ไงเรา ไกลๆก็แม่เมียไม่
รักษาก็ยังทำมา หลายครั้งสาวยังดี
จะเสือคน
ที่มัน อ่อน
แม่เป็นคนอยากที่ ว่าว่าต้องมานั่งตา
ที่มันมาสอนอ่อนอ่อนอยากมาสาวบ้า ต้องรักมาลงกันจะเป่าให้ดังให้หมด
ฟังกรสดๆกันบ้างนะพี่น้อง ยังไม่เริ่มครับท่านผู้ชม แต่ว่าใกล้
มาสองคน โอ เค สอนรำขอ เสกพูดมา
หมดเวลาของการแสดงครับสำหรับน้องทุกท่านสำหรับค่ำคืนนี้ ค่ำคืนวันนี้พบกับทีมงานถวายหลังจากแหวน
ตา
สำหรับค่ำคืนวันนี้